สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแหล่บ้านนาชาแนลคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวแหล่ในค่ำคืนนี้ สาวแหล่กะไปลอยกระทงเนาะพี่น้องเอ้ย กระทงกะเฮ็ดเสร็จแล้วเนาะ ตอนเฮาเฮ็ดกะบ่ได้อัดให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ฟ้าวเนาะ ย้านบ่แล้ว ก็เลยบ่มีเวลาอัดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ เฮ็ดแล้วแล้วก็สิมาอัดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย จั่งใดเนาะพี่น้อง งามบ่เนาะ กระทงสาวแหล่พี่น้อง <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย ไปรับไปชมตอนเฮาลอยเนาะพี่น้อง ไป ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็กำลังเดินทางมุ่งหน้าไปลอยอยู่บ่อเนาะพี่น้อง ไปลุ้นไปรับชมนำกันได้เลยเนาะพี่น้องเอ้ย ว่าสิมีคนมาหลายบ่ปีนี้เนาะ คือสิตื่นเต้นแท้สาวมา มามึงเด้อ เดี๋ยวมาดู <laughs> แท้มาเบิ่งกระทงเจ้าเฮ็ดเองนะเบิ่ง โอ้ย ให้เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเองนี่พี่น้อง ใหญ่ รถก็หลายพี่น้องเอ้ย เลียนอยู่เนาะ ไป ย่าง ถึงงานแล้วพี่น้อง ไปซื้อ
สำหรับท่านที่มาร่วมกิจกรรมในส่วนของการลอยกระทงนะครับ ก็
ฮอดแล้ว กระทงเพิ่นก็มีขายเนาะพี่น้อง
เทศบาลจัดเตรียมสถานที่
งานงามๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย
สำหรับทุกท่านนะครับ ก็
มันเหี่ยว มันเหี่ยว
นี่ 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 โบนี่เอานี่ โบงามโบ งามเลย เอาได้สัก เอาไหม งามเลย แม่นะ เออ เข้ากล้องนี่มึงนี่ สบายดี กราบสบายดี <laughs> งามแท้ กราบงามแท้สาวเวียงเนี่ย
งามคือคนละเนาะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮามาลอยกระทงนะ
โดย ไปลอยกระทง <laughs>
ໜ້ອຍເນາະຜູ້ສາວ.
ໂອ້ ມື້ນີ້ມາເຈີຜູ້ສາວມື້ນີ້. ນີ້ເອົານີ້ງາມນີ້ 30 บาท
30 40 50
ราคา 50 บาท นี่ แบบนี้ก็น่ารักนี่ นี่ แบบพนม นี่ เอานี่ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ມາເຈີອາພອຍ ວ່າເຮັດລົງກ້ອງຢູ່ເວີຍ ຄົນງາມເວີຍ.
ເຂົ້າກ້ອງນະໜູ.
ครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับน้องๆ
ມາ ວາງກ່ອນ ດຽວກັບໄຜກ່ອນ.
เทศบาลตำบลจตุรัสไม่อนุ
ใช่ เธอไม่อยากมาแล้ว ฉัน เธอเป็นหวัด ເຮົາໄປກ່ອນ ເຮົາໄປກ່ອນ.
ໄປກັນລອຍກ່ອນ.
ລອຍກ່ອນກໍໄດ້ ຈະມາຈັບກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ຄົນງາມ ໂອ້ຍ ເອົາ ລະວັງກະທົງຕົກເດີ. ເປັນຫຍັງຄະ? ກ້ອງສວຍໄທ. ມາ ມາ ມາ.
ເຮີ້ຍ ຄືເຂົາ
ມາທີ່ນີ້ມາ.
ໄປລອຍກ່ອນ.
ມາ ໄປລອຍກັບພໍ່ອີກເລີຍ ມາ. ໄປລອຍກັບພໍ່ ແມ່ຈະຖ່າຍຮູບໃຫ້.
ດຽວ ດຽວ ດຽວ.
ນີ້ ນີ້ ນັ່ງ.
ເອີ ໂອ້ຍ ທາງນ້ຳບໍ່ໄດ້ຂອງເຂົາໄປນະ ຜູ້ດຽວກັນ.
ຂອງໝໍໄປມັນ
เลย
น้ำมันบ่ไหลไป
ไป เดี๋ยวก็ไป เด้ มาเริ่มไป ปลาเนี่ย ปลามาแล้วมั้ง เอาเบิ่ง ไปแล้ว คนน่ะของเขาต้องน้องๆ ไป <laughs> เอ้ย โอ้ ลอยก่อนเด้ ก็ไปก่อนเนาะ คนงาม คนงามมึงนี่ แล้ว แล้ว น้ำกว้าง กว้างอีหลีเนาะพี่น้อง นะ มาลอยกระทงพี่น้อง
แม่ถ่ายรูปให้ ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ การเดินมาอีก การเดินหน้ามาอีก ยืนคู่พี่กัส
หวาน ยิงฟัน ยิงฟัน ยิงแก้ว เบิ่งกล้อง เบิ่งกล้อง
พอแม่ พอแม่ ตาไปไหนอะ
พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันคลิปต่อไปเด้อ
สบายดี สบายดีเด้อล่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้ว